เมนูฮิตที่ภูเก็ตครับ ของชาวจีนฮกเกี้ยน หมูฮ้องครับ เป็นเมนูที่วัตถุดิบน้อยทำง่ายแต่ใช้เวลาหน่อยครับ เริ่มต้นด้วยนำหมูสามชั้นมา1กิโลครับ มาหั่นเป็น ดุ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ให้เหมือนตาประทับครับ เนี่ยแหละครับเหมือนของฮ่องเต้ครับ เป็นที่มาของชื่อหมูฮ้องครับ เริ่มตำสามเกลอกันต่อครับ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ มาโขลกรวมกันเลยครับ เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าสามเกลอคืออะไรก็นี่เลยครับ ดูนะ ก็จะมี3อย่างนี้แหละครับ มาโขลกรวมกันครับ ให้ละเอียดเลย นำหมูสามชั้นที่ทำความสะอาดแล้วลงไปเลยครับ พร้อมกับสามเกลอที่เราตำเมื่อกี้เนี้ย ตามด้วยซอสหอยนางรมอีก2ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงพะโล้อีก1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน1ช้อนโต๊ะครับ เริ่มลงมือขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เพื่อหมัก หมูของเราไว้ก่อนครับ เพิ่มกลิ่นเข้าไปอีกด้วยอบเชยกับป๊วยกั๊กครับ เทหมูสามชั้นลงในกระทะเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เขามี เนื้อตึงๆเล็กน้อยครับ มันจะได้ไม่คาวนะครับ เติมน้ำลงไปกะว่าให้พอท่วมหมูนะครับ แล้วก็ปิดฝาเคี่ยวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ หรือให้น้ำเนี่ยหวดลงไปให้หมดเลยครับ เปิดฝาแล้วก็ลองเช็คดูนะครับ ว่าหมูสามชั้นของเราเนี่ยเปื่อยพอได้หรือยัง ถ้าได้แล้วก็ใช้ได้เลย แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ย เคี่ยวต่อไปจนกว่าจะเปื่อยตามที่ต้องการเลยนะครับ ได้แล้วครับ หมูฮ้องของเรา เนื้อเปื่อยละลายในปากเลยนะครับ ลองทำกินกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดครับ